เอา ต้มไก่แล้วล่ะ
นี่ไง
เจอหรือยัง
ทำไมไม่บอกว่าอยู่ใน
ไม่รู้สิ เอาถ้วยมา เอาถ้วยมา
วงนะ
ล้างสิ ปิ้งปลาทูพี่น้อง ปิ้งปลาทู <coughs> ปิ้งปลาทูหอมกับต้มไก่ ล้างอีก เอาน้ำเปล่าล้างลูก เอาน้ำเปล่าล้างอีก เดี๋ยวน้ำยาล้างจานมันจะติด เดี๋ยวจะออกไปวัดแล้วเนี่ย แต่ว่าก็จะชาร์จแบตรอแป๊บนึงอยู่ เอาถ้วยมา ถ้วยมา จะตักไก่ให้กินเร็ว นี่ไง ตักต้มไก่ แล้วก็ตากับยายเอาไปทำบุญเนาะ ทำบุญกฐิน วันนี้ได้อะไรกับข้าวอะไรมาบ้างเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะออกไปวัด จะไปทอดผ้าไตรนั่นแหละ
อะไร
ทอดผ้าไตรแล้วก็ อะไรนะ ถวายกฐิน หนึ่งกอง สองผ้าไตร บ้านเราประมาณ 600 บาท ข้าวเหนียวก็มีลูก เอาไว้ให้ยายน่องหนึ่ง หนูกินน่องหนึ่ง ป๊าด เอาไว้ยายน่องหนึ่ง หนูกินน่องหนึ่ง จะได้สิกินเหลือเหรอลูก น่องใหญ่ขนาดนี้
กินด้วยกัน
โอเค ปิ้งปลาทูหอมแป๊บเดียวจะสุกแล้วเนี่ย
จะเอาไปไว้ตรงโต๊ะ
จ้า จ้า เอาไปไว้ตรงโต๊ะให้มันเย็น เอาช้อนไปฉีก ฉีก ฉีกออกเป็นตอนๆ เลยก็ได้ลูก
จะกินกับข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวนึ่งแล้วเต็มสองติบเลยลูก
กับข้าวเหนียวในกระติบ
นั่นแหละ นึ่งแล้วเรียบร้อยแล้ว กินเลย เดี๋ยวปิ้งปลาทูแป๊บเดียวไม่นานจะสุกแล้วเนี่ย ก็จะหั่นหอมกระเทียมใส่ แล้วก็ตะไคร้ใส่ แล้วก็บีบมะนาวใส่ โอ้ สุดยอด ปลาทูหอม ก็จะต้องปิ้งปลาทูใส่ใบตองอย่างนี้แหละ พี่น้อง มันถึงจะหอมเนาะ ถ้าเราไม่ย่างใส่ใบตองมันจะไม่หอมเด้อ <coughs> นั่น <coughs> นั่น แถมเข้าไปในคลิปอีก ว้าว แป๊บเดียวจะสุกแล้ว ไหนดูซิ เหลืองดีไหม ปึ๊บ ว้าว เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง เหลือง เหลือง เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว ปิ้งใส่ใบตอง มันก็จะหอมๆ เนาะ เอาให้สุกนิดนึง เพราะว่ามันเป็นใบตองเนาะ จริงๆ คือมันสุกมาแล้วแหละปลาทูอะ แต่ว่าทำให้มันหอมๆ ย่างเสร็จแล้วก็จะหั่นตะไคร้ใส่เด้อ เดี๋ยวจะเอาตะไคร้มาหั่นใส่ ร้อนเหรอลูก
ช้อน
ช้อน ช้อนก็อยู่ในตะจาด จะต่องน้อยยังไง
ไม่ ซอส
ซอสอยู่ในบ้านหรือเปล่า หรืออยู่ในตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่า กระจาดเนี่ย ซอส ซอส ซอสเนี่ย มีครัวหลายหม่องจังซี่ล่ะ
อันนี้คืออะไร
กับข้าว กับข้าว หิ้วมาเลยลูก หิ้วถุงมาเลย กับข้าว กับข้าวมาจากเคาะบุญ
หมายถึงถุงอ่ะ
นั่นแหละเขาจะแถมมาให้ เอาเลยหนูอยากได้หนูก็เอาเลยถุง
น่ารัก
อยากได้ถุงได้ป่ะนี่ ข้าวต้ม อ๋อเขาเจ้าให้หมูมากับข้าวต้มแล้วนี่แกงจืด ดีนะที่ทำกับข้าวอ่ะมึง เจ้าให้เป็นหมูมาเอาไว้ทำอย่างอื่นกิน ถุงน่ารักอยากได้ถุงได้ป่ะนี่
เอาถุง
เออก็เอาจังเอา
ถุงจีจีมอน
ถุงจีมอนถุงจีมอนพอนะ <coughs> เราก็นึกว่าอยากได้อะไร อยากได้ถุงจีมอน อะ เบิ้งแม่เฮ็ดให้ใส่จานนี่มันจะกินง่าย อ่ะอันใดแล้วก็เอา ใหญ่เหมือนกันนั่นแหละ โอ้ หนูไปเอาซอสที่บ้านเอามาใส่สิลูกโอ้นี่ไงซอสอ่ะ
ไม่
ตรงนี้นี่เองลืม กินอิ่มแล้วค่อยไป ถ่ายรูปอยู่ที่วัด นี่ปลาก็สุกพอดีแหละทีนี้เนี่ย เราจะหั่น ตะไคร้แล้วก็มะนาวบีบใส่ จานไม่ไว้นั่งรอจานมะ ปิ้ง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 ปลาทูสุกแล้ว โอ้โหหอมห่วยๆเลยที่เนี่ย
เอาจานมาไว้วางตรงนี้นะ
โอเค ไหนลูกจานมา
นี่
อันนี้ข้าวต้มมัด หมูก็แยกไว้ก่อน เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็น โอ้โหได้ปลาทูหอมมาแล้วครับ ว้าว ว้าว ใส่ใบตองก่อนเด้อพี่น้องเวลาปิ้งปลาทูหอมหรือ มันจะหอมเนาะ นี่เสร็จแล้ว จ้ำได้นะลูกจ้ำได้นะ มันจะนัวๆเดี๋ยวบีบมะนาวโรยก็ ใส่ตะไคร้ลงไป ฝอยตะไคร้ลงไป <coughs> นั่นแหละตะตุยออกมาจากหน้าบ่ล่ะแห่กระถิ่นน้ำเพลินบ่ล่ะ ตะตุยออกมาแล้วตะตุย เคียงอยู่ไหนอ่ะ นี่ หั่นตะไคร้ใส่เด้อพี่น้องฝอยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะไปเอามะนาวมาหั่นบีบใส่
เดี๋ยวยามาทาปาก
เหรอ งั้นเอามะนาวมาให้ด้วยเด้อ หนึ่งลูก ห้อยอยู่กับเก้าอี้นั่นแหละ อยู่กับเก้าอี้ที่เรานั่งพิงน่ะนะ ตรงเรากินข้าวอ่ะ เดี๋ยวจะเอามะนาวมาใส่กับใบมะกรูดเนาะ นี่พี่น้อง มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอามะนาวมาบีบใส่ แล้วก็พริกมาหั่นใส่ ปลาทูหอมเฮา จ้ำ เอาไว้กินสวยกะแซ่บเด้อพี่น้อง ไว้กินสวย อันนี้แกงจืดเนาะ เอาไว้ให้ต้มไก่ พ่อใหญ่ได้ล่อหญ้าไปแล้วพี่น้อง พีวีพีวีไปแล้ว สิฟ้าวไปกระถินเนี่ยนะ กระติกน้ำร้อนยายลูก เดี๋ยวแม่จะเอามะนาวมาใส่ก่อน ไหนลูกมะนาว มาแล้วเหรอ ก็บ่เอามะนาวหน่วยมา มะนาวหน่วยก็มี เออ บ่เป็นหยังดอก บ่ใส่หลาย
ไม่เห็น
โอเค นี่บีบมะนาวใส่เด้อพี่น้อง มันจะไม่เค็มนะ มันจะตัดความเค็มเด้อ น้องข้าวหอมแล้วเอาอันที่ปาดแล้วมา ยายกินแก้ไอเมื่อคืนนี้ มะนาว
ฮะ
กินแก้ไอ อันนี้น่ะ มันไม่ใช่มะนาวที่เราจะเอามาใช้ ก็หมายความว่ามันเหลือก็คือเศษของมันนั่นแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร กินได้ปกติ จ้ำเลย ทีนี้อยากกินอะไรกินเลยลูก <coughs> โอ้ย แดดส่อง อ่ะ 8 นาทีแล้วตัวนี้ คุณ บ้านหนึ่งกินข้าวปกๆ อยู่คุณ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งดกส่ำใด คุณน่ะ ดกบ่ ต้นบักหุ่ง นี่จักรยานไปขี่ล้มนี่ พ่อแม่ขี่จักรยานไปล้ม เอา จบลงที่ต้นบักหุ่งนี่เนาะพี่น้อง คุณไก่กา ก๊อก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  มากินข้าวเร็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 ว เรียกไก่มากินข้าว มาเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อู้ น่ากิน
กลับมาไก่มาจริงๆ
น่ากินเยอะแยะเลยพี่น้องเบิ่ง พู้นนะ